ฮัลโหล เจอเจอกันนะเพื่อนๆนี่ค่ะ ทานกาแฟนะคะ กาแฟโสมค่ะ นี่ค่ะ หอมอร่อยสดชื่นค่ะ ใครที่ปวดหัวไมเกรนนะคะ ชอบทานพารานะคะ นี่ค่ะ ทานตัวนี้ค่ะ แล้วคุณจะไม่ทานพาราเลยค่ะ พาราจะนี่จะทิ้งไปเลย ฉันเป็นแต่ก่อนฉันเป็นปวดหัวบ่อยไปหาแต่หมอ หมอให้แต่พารามากินวันหนึ่งฉันกินหกเม็ด เมื่อก่อนเนี้ยไปหาหมอกินแต่พาราวันหนึ่งหกเม็ดหกเม็ด มันปวดหัวเยอะปวดมาก พอตั้งแต่มารู้จักของสุเรียนนะคะ กาแฟเขาเนี่ยค่ะ ฉันทานตัวนี้ค่ะ เปลี่ยนกันทานคอลลาเจนมั่งตัวนี้มั่ง ดูแลร่างกายตัวเองค่ะ ตั้งแต่มาทานตัวนี้ไม่เคยทานพาราเลยค่ะนี่ค่ะ สุดยอดค่ะ ของเขาดีจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะโสมหกปีนะจ๊ะ นี่จ้า รสดั้งเดิมนะคะ นี่ค่ะ เป็นโรคเบาหวงเบาหวานทานได้หมดค่ะ ฉันก็เป็นเบาหวานเนี่ยฉันก็ทานตัวนี้ค่ะ ไปตรวจไปอะไรนี่เบาหวานไม่ขึ้น ความดันไม่ขึ้น ไขมันไม่ขึ้นค่ะ นี่ทานตัวนี้ค่ะ สุดยอดการันตีได้ค่ะนี่ค่ะ กาแฟโสมดั้งเดิมนะคะ ของสุเรียนนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจทักทายนะจ๊ะเพื่อนๆ